หลังจากได้เปิดตัว Suzuki Spacia โฉมใหม่ไปเมื่อปีที่แล้ว ทำให้หลายคนสงสัยว่า และเมื่อไหร่เวอร์ชัน crossover จะออกมา ล่าสุดก็ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการ ตัวรถเป็นอย่างไรไปชมกันเลย เปิดออกมาปุ๊บ จะเจอความดุดันอย่างจัดเต็ม ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ที่จะมาเป็นแบบดวงใหญ่ พร้อมกับกระจังหน้าแนวตั้งในสไตล์จิมนี่ และกันชนหน้าที่พอผนวกรวมกันปุ๊บ จะกลายเป็นคนหน้ายิ้มที่ทำท่าตกใจหน่อย แต่ถ้าเกิดมองดีๆ มันก็คล้ายมินเนี่ยนเหมือนกันนะครับ นอกจากนี้ก็จะมีไฟเลี้ยวกับไฟตัดหมอกที่แยกออกมา ถ้ามองเผินๆ ก็จะเหมือนกับ ดีแม็ก ตัวพลิกโลกเมื่อปี สองพันยี่สิบ กันเลย และแน่นอนว่าก็จะไม่ลืมเสริมชายล่างบริเวณกันชนหน้าที่จะมีการทำแถบสีเงินอีกด้วย ขณะที่ด้านข้างก็จะมีการทำสีดำที่กระจกมองข้าง มือเปิดประตู และบริเวณครึ่งบน ที่จะมีราวหลังคาแบบยกจากตัวรถแปะอยู่ เช่นเดียวกับคิ้วกันกระแทกก็จะมีคำว่าสเปเซีย และล้ออัลลอยขนาด สิบสี่ นิ้วที่จะมาเป็นแบบรมดำ และทำเป็นตัว วี สี่ แฉก พอมองด้านหลังปุ๊บจะเห็นว่าไฟท้ายยังคงแบบเดิม เพิ่มเติมก็คือคิ้วเหนือป้ายทะเบียนกับกันชนก็จะทำเป็นสีดำ และตัวกันชนเองก็จะมีแถบสีเงินตามมาด้วย พร้อมกับป้ายเกียร์ขนาดใหญ่ ก็ถือว่าเป็นการเสริมคาแรคเตอร์ลุยได้อีกทางหนึ่ง สำหรับสีรถต้องบอกกันว่าทั้งหลังคาเดี่ยวกับหลังคา two-tone จะมีชื่อไม่ซ้ำกันเลย เริ่มจากสีขาวมุกที่เรียกกันว่า Pure White Pearl ต่อมาก็จะเป็นสีดำ Bluish Black Pearl เวอร์ชันสาม และสีเทาอมเขียว Moss Green Metallic ส่วนสี two-tone ก็จะมีสีขาวอมครีมหรือที่เรียกกันว่า Soft Beige Metallic ต่อมาก็จะเป็นสีโปรโมทอย่างสีเหลืองที่ใช้ชื่อว่า Mimosa Yellow Pearl Metallic ซึ่งก็จะมีความสดใสไปในตัว เช่นเดียวกับสีฟ้า Off Blue Metallic ซึ่งจะมีอารมณ์เหมือนท้องฟ้ากับน้ำทะเลไปในตัว แต่ถ้าเป็นเฉดเข้มมาหน่อยในชื่อ Denim Blue Metallic ก็จะยกมาจาก Alto รุ่นล่าสุดเลย โดยสีเขียวเข้มนั้นก็จะมาในชื่อ Kugaki Pearl Metallic ไม่ใช่เฉดเดียวกับจิมนี่ แต่เป็นเฉดของ Hustler เขา และปิดท้ายด้วยสีแดง Phoenix Red Pearl ซึ่งแน่นอนว่า Suzuki หลายๆรุ่นก็จะใช้กัน เอาเข้าจริงๆ แดชบอร์ดนั้นก็จะมีความต่างเพียงแค่สีที่ใช้นั้นก็จะมาเป็นแบบดำตัดเขียว ซึ่งจะไม่เหมือนกับเวอร์ชัน Custom และรุ่นปกติที่จะมีสีต่างกัน แต่ออปชันในภาพรวมนั้น ถือว่ามันก็คล้ายๆกันนั่นแหละครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเสียงจอ เก้า นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto รวมถึงฟังก์ชันเกี่ยวกับการขับขี่และระบบนำทาง ระบบปรับอากาศอัตโนมัติที่จะให้กันแทบทุกรุ่น สำหรับพวงมาลัยสามก้าน แน่นอนว่าก็จะมาพร้อมกับปุ่มเครื่องเสียง Cruise Control และระบบความปลอดภัย หุ้มด้วยหนัง แถมด้วยฮีเตอร์สำหรับการขับขี่ที่อุ่นใจตอนหน้าหนาว รวมไปถึงมาตรวัดที่จะบอกความเร็วแบบดิจิตอลพร้อมจอแสดงผลการขับขี่ขนาด สี่จุดสอง นิ้ว ส่วนช่องเก็บของก็จะให้แบบจัดเต็มไม่แพ้ ยู เอส บี ทั้ง Type A และ Type C พร้อมกับเบรกมือไฟฟ้าที่จะมีปุ่มออโต้โฮมาให้ นอกจากนี้ตัวเบาะนั้นก็จะสามารถกันน้ำได้อีกด้วย แต่ฟังก์ชันอื่นๆนั้นจะใกล้เคียงกับตัวปกติ ทั้งเบาะคนขับปรับสูงต่ำได้ มีโต๊ะด้านหลังมาให้ ส่วนเบาะหลัง เอน พับ และเลื่อนได้ แถมมีที่รองขาแบบยืดได้อีกด้วย สำหรับระบบความปลอดภัยก็จะให้ Suzuki Safety Support แบบจัดเต็ม แน่นอนว่าฟังก์ชันนั้นมันเยอะ แต่ก็ไม่ใช่ของใหม่แต่อย่างใด พร้อมกันกับถุงลมนิรภัย หก ตำแหน่งอีกด้วย แน่นอนว่าเครื่องยนต์นั้นก็จะมาเป็นแบบ หกร้อยหกสิบ ซีซี พร้อมระบบ Mild Hybrid เช่นเคย แบบไม่มีเทอร์โบจะมีกำลัง สี่สิบเก้า แรงม้า แรงบิด ห้าสิบแปด นิวตันเมตร พร้อมกับมอเตอร์มีกำลังแค่ สองจุดหก แรงม้า แรงบิด สี่สิบ นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที มีทั้งขับหน้าและขับเคลื่อนสี่ล้อ ขณะที่ตัวเทอร์โบนั้นก็จะมีการอัปเกรดแรงเป็น หกสิบสี่ แรงม้า แรงบิด เก้าสิบแปด นิวตันเมตร ซึ่งแน่นอนว่ามอเตอร์นั้นจะแรงขึ้นเป็น สามร้อยหนึ่ง แรงม้า แรงบิด ห้าสิบ นิวตันเมตร ส่วนเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที กับทางเลือกของระบบขับเคลื่อนนั้นจะเหมือนกันครับ สำหรับราคาจำหน่ายก็จะมีดังต่อไปนี้ ใครที่อยู่ญี่ปุ่นและอยากชมตัวจริง ไปดูได้ที่โชว์รูมซูซูกิทั่วประเทศ เนื่องจากรถเคคาร์เกิดมาเพื่อคนญี่ปุ่นโดยเฉพาะ จึงทำให้เมืองไทยนั้นหมดสิทธิ์ที่จะได้สัมผัสผ่านตัวแทนจำหน่ายหลัก แต่ถึงกระนั้นต้องมาลุ้นว่า grey market เจ้าไหนจะใจดีเอารถรุ่นนี้เข้ามาขายก็ต้องรอติดตามกันต่อไป เพราะว่าสเปเซียบ้านเรานั้นก็จะมีเวอร์ชันเกียร์เข้ามาขายกันอยู่พักหนึ่ง และแน่นอนว่าในชลบุรีนั้นก็มีเห็นอยู่คันหนึ่งนะครับ แต่รุ่นใหม่นั้นจะมีหรือไม่ เอาเป็นว่ามันเป็นเรื่องของอนาคตครับ